กัมพูชาเนี่ยย้อนแย้งตัวเอง ทีทหารดันจะส่งเข้ามาในประเทศไทย แต่ที่เด็กมึงเสือกไม่ให้เข้ามาเรียนในประเทศไทยเสือกเอากลับบ้าน ไอ้รัฐบาลฮุนเซนเนี่ย มันไม่ดูดำดูดีกับทหารชายแดนที่เสียชีวิตที่บาดเจ็บ
อืม ครับ ต้องไปวางบินที่ฮุนเซนด้วยอาจารย์
<laughs> อันนั้นก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเก็บไม่ได้
ครับ
จะได้เป็นหลักฐานในการประจาน
ครับ
นอกจากคุณไม่ดูแลทหารของคุณแล้ว เราช่วยดูแลให้เพื่อมนุษยธรรม มีค่าใช้จ่ายคุณก็ไม่จ่ายอีก เราเนี่ยไม่ได้กีดกันเด็กนะ เราเห็นว่าเด็กคือทรัพยากรของโลก ไม่ว่าจะสัญชาติไหน ก็สำคัญทั้งสิ้น ประชาชนไม่รู้อีโหนอีเหน่ เรายินดีต้อนรับ แต่กัมพูชาเนี่ยมันใจดำ
อืม
มันไม่เห็นกับเด็กของเขาเอง ไม่คิดถึงอนาคตไกล คิดแต่อารมณ์ความรู้สึกจะเอาชนะ
ทางเขมรเองเนี่ยเขาห้ามเด็กของเขา มาเรียนโรงเรียนไทยแต่ขณะเดียวกันก็เรียกร้องเรื่องมนุษยธรรมให้ ส่งให้รับให้โรงพยาบาลไทยเนี่ยรับตัวทหารที่บาดเจ็บของเขามารับรักษา
บอกว่าทหารของเขาบาดเจ็บเนื่องจากการรบพุ่งกับทหารไทย และเขาอยากจะส่งมารักษาที่ประเทศไทย และขณะเดียวกัน นักเรียน เราก็จะเห็นภาพข่าวเยอะแยะหมด ตั้งแต่ระดับประถมที่ชายแดน
มีเด็กที่ร้องไห้เลยนะอาจารย์ก็คือรู้สึกน่าสงสารมากเด็กที่เขารู้สึกเขาผูกพันกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันแล้ววันนี้เหมือนต้องมาลาคุณครูลาเพื่อนอะว่าต้องกลับเขมรนะกลับกัมพูชาเพราะว่าพ่อแม่ต้องย้ายกลับไปที่บ้านเพราะกลัวหลายๆเรื่องก็เลยต้องรีบกลับบ้าน ยกครอบครัวกลับ
ก็หมายความว่าทางกัมพูชาเนี่ย บังคับ ไม่ให้มาเรียนที่ในประเทศไทยในขณะนี้ แต่ว่าจะต้องให้กลับบ้าน
ครับ ครับ
ถึงกับร้องห่มร้องไห้ มันพันกับเรื่อง สิทธิของมนุษย์ สิทธิในการรักษาพยาบาล สิทธิในการศึกษา สิทธิในการทำงาน และก็สิทธิในการที่จะอยู่อาศัยหรือว่าสิทธิที่จะ ทำงาน ในถิ่นไหนอย่างไร มันเป็นเรื่องของสิทธิทั้งสิ้นในวันนี้
คือตรงนี้จริงๆมันเป็นเรื่องกระแสซึ่งผมไม่รู้มันเป็นเรื่องความ เกลียดชังในอดีตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจากผลของก่อนหน้าด้วยนะฮะรวมถึงสงครามเนี่ยความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันทำให้ อย่างในโซเชียลเนี่ยเวลาคนพูดเรื่องของตามชายแดนเนี่ยเรื่องโรงเรียนเรื่องสาธารณสุขเนี่ย คนไทยหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันโดยที่อาจจะ มีอารมณ์ร่วมความเกลียดชังอย่างที่ว่าก็เลยอาจจะเป็นออกมาไปในแนวที่รู้สึกว่า ฝั่งของกัมพูชาเอาเปรียบคนไทยเงินภาษีของคนไทยทำไมต้องไปดูแลเด็กเขมรทำไมต้องไปดูแลคนป่วยที่เป็นแรงงานต่างชาติ
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งจะมีการลบพุ่งกัน การลบพุ่งเนี่ยมันบอกถึงความรุนแรงอย่างถึงที่สุด
อืม
ที่ใช้กำลังประหัตประหารกัน มนุษย์เนี่ยอย่าลืมนะว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยคุณกับผมเนี่ยจะฆ่ากันเนี่ยมันไม่ง่ายหรอก แต่ถ้าจะฆ่ากันได้เนี่ยมันเพราะความเกลียดชัง
อืม ครับ
หรือ เพราะผลประโยชน์มันขัดแย้งทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ถึงกับฆ่ากัน
ครับ
มันซ้อนยิ่งกว่านั้นก็คือว่าสงครามเนี่ย ทหารไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่ว่ามีคำสั่งจาก
อืม
หน่วยเหนือหรือคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ฆ่ากัน
ครับ
แล้วฆ่าก็ไม่เห็นหน้าด้วยไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไง
อืม
แต่รู้ว่าเป็นทหารของฝ่ายตรงข้ามก็ยิงกันก็ฆ่ากัน เพราะฉะนั้นประชาชนที่มีอยู่ก็ได้รับข่าวสารข้อมูลที่เกลียดชังกัน
ครับ
เพราะว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็เห็นอกเห็นใจคนที่ไปคิด ในขณะนี้ เราตอบโต้กันในทางสงครามเราก็อยากจะประชาชนก็อยากจะตอบโต้ กันในเรื่องของการทรัพยากรการใช้ทรัพยากรด้วย และเราก็จะไปมองว่า เขมรเอาเปรียบ ส่งนักเรียนมาเรียนที่ประเทศไทย
ครับ
ผมก็เห็นคลิปที่มีคนพูดกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ว่าเราเอาทรัพยากรในการที่ไปดูแลเด็กเขมรเนี่ยมาดูแลเด็กไทยให้มันดีกว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอไปยุ่งกับเขาไปช่วยเขาทำไม เพราะฉะนั้นมันอยากกลับบ้านก็ดีแล้วผมก็จะเห็นในแนวนี้
อืม
ก็พอเข้าใจได้ครับอารมณ์ความรู้สึกของคนในช่วงนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ผมว่าต้องค่อยๆแยกเป็นเรื่องๆไป
ครับ
เราลอง ไม่ใช้อารมณ์
อืม
เราลองใช้ในความเป็นมนุษย์ที่ยังไงก็ตามมันหนีกันไม่ได้
ครับ
คนกัมพูชา ก็ต้องอยู่กับเราไปตลอด เราหนีประเทศออกจากกันไม่ได้ยังไงก็ต้องเป็นเพื่อนบ้านกัน
ครับ
เราจะขายบ้านหนีไม่ได้ไม่เหมือนบ้านที่อยู่ติดรั้วติดกันเรายังขายบ้านหนีได้ อันนี้มันขายประเทศหนีไม่ได้กัน
ครับ
อันนั้นต้องยอมรับความจริงอย่างอันนั้นเป็นประการแรก ประการที่สองเราก็ต้องยอมรับความจริงอีกว่า คนเขมร ต่างกันกับผู้บริหารหรือผู้ปกครองประเทศ
อืม
คนเขมรเนี่ย ก็เป็นเพื่อนกันกับคนชายแดนประเทศไทย จริงๆแล้วไปมาหาสู่บางคนแต่งงานกันบางคนเป็นญาติกันบางคนเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม ครับ
เพียงแค่เรามีพรมแดนประเทศและเราก็เรียกกันว่า ประเทศนู้นชาตินู้นชาตินี้
อืม
สัญชาตินู้นสัญชาตินี้ จริงๆแล้วถ้าคุณดูนะครับในยุโรปเนี่ย พรมแดนหรือพื้นที่เนี่ย บ้านติดกันเนี่ยกลายเป็นคนละประเทศหรือบ้านหลังเดียวกันด้วยซ้ำ
ครับ อืมอืม
มีพรมแดนผ่ากลางเลย
ครับ
บ้านหลังเดียวอยู่ในสองประเทศก็มี
อืม
เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามมันหนีกันไม่ได้แล้วครับไอ้สองประเทศนี้ก็ต้องอยู่กันอย่างนี้นี่คือความเป็นจริงถ้าเราตั้งหลักกันซะก่อน คราวนี้เวลาเกิดสงครามเนี่ย มันก็อยากจะห้ามหันมันก็อยากจะเอาชนะมันก็เกิดความโกรธแค้นชิงชังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็อยากให้ทหารเขมรมันตายเยอะๆเพราะว่าเราจะได้ชนะนี่พูดกันตรงๆอันนั้นก็เป็นของธรรมดาผมเองก็ลุ้น
ครับ
นะครับพอ F-16 มาทำลายอาวุธเขาได้โอ้ดีใจ ถามว่า แล้วไปทำลายแต่อาวุธได้ไหม มันจะโดนไอ้ทหารที่ดูแลอาวุธดูที่ใช้อาวุธด้วยไหมก็โดนด้วย
อืม
แล้วถ้าไม่โดน มันก็คงเอาอาวุธนั้นมาสู้กับเรา
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่า ก็สมน้ำหน้ามันก็ควรจะโดนอันนั้นก็โดนว่าไป แต่พอประเด็นที่จบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเกิดบาดเจ็บล้มตาย ตรงนี้ มันมีความรู้สึกที่ละคน ผมต้องบอกคุณก่อนว่าวิธีคิดเนี่ย มันละคนกัน ใจหนึ่งก็มองว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ ก็อยากจะช่วยเขาเพราะว่า ไอ้รัฐบาลฮุนเซนเนี่ย มันไม่ดูดำดูดีกับทหารชายแดนที่เสียชีวิตที่บาดเจ็บ
อืม ครับ
อะไรที่เราจะช่วยเพื่อนได้ ก็อยากจะช่วย แต่ใจหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่า ก็ไอ้พวกนี้ไม่ใช่หรือ ที่มันมาทำลายโรงพยาบาลเรามาทำลาย ห้างหรือละโรงเรียนรพสต
โรงเรียนอืม ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่น มันมาทำลาย บ้านเรือนของพวกเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปรับแม่งเลย
อืม
อันนั้นก็อีกใจหนึ่งนี่ผมพูดคุณตรงๆผมก็รู้สึกอย่างนั้น คราวนี้ ถ้าถามว่าถ้าเราจะไม่รับเรามีเหตุผลไหมผมว่ามีเหตุผล หนึ่งสามารถจะพูดได้ว่าขณะนี้โรงพยาบาลของเราเนี่ย ก็ถูกคุณทำลายรพสตก็ถูกคุณทำลาย ลำพังคนในประเทศไทยทหารไทยที่จะต้องดูแลเนี่ย ก็ลดทอนศักยภาพลงไปเพราะว่าคุณมาทำลาย ถูกไหมครับ
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะอ้างได้ นี่พูดกันจริงๆมันใจหนึ่งก็คิดอย่างนั้น ว่าอ้างได้ และเราก็ควรจะอ้างอย่างนั้นด้วยซ้ำว่าเอาตัวเลขให้ดูเลย ว่าโรงพยาบาลหายไปเท่าไหร่อย่างไร สูญเสียรพสตไปกี่สิบแห่ง บ้านเรือนเสียหาย คนบาดเจ็บเยอะแยะคนไม่มีที่อยู่อาศัยเราจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมาช่วยคนของเราก่อนก็ในเมื่อคุณเป็นคนกระทำ เราจะมาช่วยคุณได้ยังไง ผมว่าก็คิดอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่พอไปคิดอีกทางหนึ่ง ใจมันก็รู้สึก ว่าไอ้ทหารเขมรเนี่ย ทำไมไอ้ผู้ปกครองมันไม่ดูดำดูดีเลย แล้วดันเสือกจะส่งมาให้เราดูช่วยดูแลด้วย มันเหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์ เหมือนกับคนที่ แกล้ง วางหมากกล ให้เราเนี่ยไม่รับเพราะว่าถ้าเป็นมันมันคงไม่รับ แต่มันก็คิดว่าเราคงไม่รับ แล้วมันจะได้ประจานว่าอ้าวไหนล่ะประเทศไทยที่บอกว่ามีมนุษยธรรมแต่ไอ้ถ้า
เขาได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะอาจารย์ก็คือตอนถ้าเราไม่รับก็อย่างที่อาจารย์ว่าอ้างเลยว่าเนี่ยประเทศไทยไม่มีมนุษยธรรมฟ้องประจานกับโลกเลย แต่ถ้าเรารับในมุมเขาก็คือเท่ากับผลักภาระในส่วนที่จริงๆทางเขาเองอ่ะต้องเป็นคนรับภาระเนี่ยมาให้กับประเทศที่เป็นคู่สงครามเนี่ยช่วยรับภาระแทนหน่อยอันนี้ก็ได้เปรียบอีก
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ถ้าคุณมองไอ้ตัวทหาร ที่มันไม่รู้อีหนุ่ย
ใช่ใช่
<laughs> มันถูกสั่งให้มันมาทำ แล้วมันก็เป็นลูกชาวบ้านคนหนึ่งแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่บอกให้กูสู้กูก็จะต่อสู้ แล้วมันก็บาดเจ็บอยู่มันยังไม่ตายแต่ว่าใครหนอจะช่วยทีได้ไหม มันก็ มันเรื่องนี้ มัน ชั่งน้ำหนักเนี่ยมันต้องชั่งละบางคนก็ให้ชั่งทางด้านซ้ายบางคนก็ให้ชั่งทางด้านขวา
ครับ
ผมคิดว่าทางออกสำหรับเรื่องนี้ ผมได้ฟัง คุณหมอวีรพันธ์สุวรรณใหม่ ได้ในบันทึกคลิป คุณหมอวีรพันธ์ มีความเห็นคล้ายๆกับที่เราพูดกันทั้งหมด และคุณหมอวีรพันธ์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสวคนหนึ่ง มีความเห็นว่าก็เห็นใจคนที่ มีความรู้สึกมนุษยธรรมแล้วก็อยากจะช่วย
อืม
แต่คุณหมอก็เลยตั้งเป็นคำตอบผมไม่รู้คุณจะเห็นด้วยกับผมไหมนะคุณศักดิ์ชัย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเมื่อมันคิดได้สองทาง ทางการเนี่ยเรารับไม่ได้ เพราะมันทำเราเสียหาย เรารับไม่ได้เหมือนกับว่ามันเจ้าเล่ห์ เราจะให้เรารับเป็นทางการเข้ามาเนี่ยทำไม่ได้ แต่ถ้าคนในประเทศไทย แพทย์ในประเทศไทยบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศไทยหรือ นักธุรกิจหรือใครก็ตามคนไทยทั้งหลาย มีใจเมตตาเห็นกับเพื่อนมนุษย์ ตั้งเป็นหน่วยพยาบาลหรือตั้งเป็นสถานพยาบาลหรือเข้าไปช่วยเหลือ และดูแลเนี่ย ทำเลย ไม่ได้พูดด้วยความกระแทกกระทั้นหรือพูดด้วยความแดกดันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
แต่พูดด้วยความจริงใจว่าถ้าในส่วนนี้เราไปช่วยเขาเนี่ยถ้าคิดในเรื่องมนุษยธรรมแล้วให้น้ำหนักในเรื่องนี้ลงไปทำเลยก็จะอนุโมทนา เราก็จะได้ทั้งคู่ คือเราไม่เสียในแง่หลักการว่า เองเนี่ยเป็นคนกระทำและเองยังมาหยามข้าข้าเนี่ยรู้ทันเองนะข้าไม่ยุ่งกับมึงหรอกและข้าเองก็มีภาระเยอะแยะ ในโรงพยาบาลของข้าที่เสียหายต้องดูแลคนของเรา แต่ขณะเดียวกัน เพื่อมนุษยธรรม private เอกชน ประชาชนถ้ารวมกันและคิดให้น้ำหนักในเรื่องมนุษยธรรม จะสร้างเป็นหน่วยในการที่ช่วยดูแล ทั้งทหารและผู้บาดเจ็บจากสงครามไม่ว่าจะเป็นชาติไหนทั้งชาติไทยด้วยแล้วก็ชาติ หรือทหารเขมรด้วย ผมว่าอันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจนะครับได้อาจจะผสมผสานได้ ไม่รู้นะคุณคิดไงคุณศักดิ์ชัย
คือผมกำลังคิดว่าอาจารย์ทำไมเราไม่เก็บค่ารักษาพยาบาลแต่ก็คือไม่ใช่แบบชาร์จเป็นแบบ เหมือนโรงพยาบาลเอกชนอันนั้นก็เกินไปแต่ว่าหมายถึงมันควรจะต้องมีการเก็บค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพื่ออย่างน้อยให้เป็นคำตอบให้กับประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมารับบริการฟรีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างน้อยเราใช้ความสามารถในทางการแพทย์ทางสาธารณสุขที่เราช่วยเหลือเขาได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้เกิดภาระที่มาเพิ่มมากขึ้นให้กับประเทศผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคำตอบอีกทางหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันอาจารย์
ไม่เลวที่คุณพูด อาจจะผสมผสานได้ด้วย
ครับ
ก็คือหน่วยที่พูดนั้นเนี่ย ก็จะขอรับค่าใช้จ่าย โดยที่ไม่แสวงหากำไร
ครับ
ก็สามารถจะทำได้ ผมว่า ก็เป็นมนุษยธรรมที่ ลงตัวและดูไม่น่าเกลียด
และจริงๆไม่รู้ว่าต้องไปวางบิลที่ฮุนเซนด้วยอาจารย์
แต่ถ้าคน <laughs> อันนั้นก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเก็บไม่ได้
ครับ
แล้วมันจะตายเนี่ยมันก็ต้องดูแลกัน
ใช่แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นหลักฐานที่ไปบอกโลกได้เหมือนกันว่าเนี่ยเราช่วยเหลือเต็มที่แม้กระทั่งเก็บค่าใช้จ่ายไม่ได้ก็ยังช่วยเหลือแต่เขาไม่ยอมจ่ายเนี่ย
แล้วมัน
ผู้นำของประเทศฝั่งตรงข้ามซึ่งเขาส่งคนมาแต่เขาไม่ยอมจ่ายค่าไม่ยอมช่วยเหลือประชาชนก็เลยเนี่ยอันนี้จะได้ฟ้องคนอื่นด้วย
จะได้เป็นหลักฐานในการประจาน
ครับ
นอกจากคุณไม่ดูแลทหารของคุณแล้ว เราช่วยดูแลให้เพื่อมนุษยธรรม มีค่าใช้จ่ายคุณก็ไม่จ่ายอีก
อืม
มันเป็นผู้ปกครองประเทศประเภทไหน ผมว่าอันนี้โอ้เริ่มประจานออกไปเลยทำให้คนได้เห็น
ครับ
ผมคิดว่าเห็นไหมการคุยกันเนี่ยมันก็จะได้ความได้ประโยชน์ที่เห็นทางออกอะไรเยอะแยะ ทีนี้มาถึงเรื่องเด็กนักเรียน
อืม
เด็กนักเรียนที่อยู่ตามชายแดนก็ย่อมจะข้ามมาเรียนที่ประเทศไทย
ครับ
เพราะคุณก็รู้ว่าการศึกษาของประเทศไทยน่าจะดีกว่าการศึกษาของชายแดนเขมร
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสระแก้ว ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะอุบลราชธานีตราด
ตราด ฮะ
หรือชายแดนทั้งหลาย
ครับ
ผมเชื่อว่า โรงเรียนของเราแม้ในชนบทที่เราคิดว่าคุณภาพยังไม่ดีนัก
ครับ
แต่ก็คงจะดีกว่ากัมพูชามหาศาลเลย
ครับ มีงานที่เขาศึกษาวิจัยนะอาจารย์ก็คือเป็นรายงานข่าวผมไปอ่านแต่คร่าวๆก็คือโรงเรียนที่ตามแนวชายแดนของไทยเนี่ยน่าจะรับเด็กกัมพูชาเข้ามาประมาณ
ก็
45% ของโรงเรียนเพราะฉะนั้นโอ้โหเขาคือเกือบครึ่งอ่ะของจำนวนนักเรียนในโรงเรียนโดยเฉพาะในเขตชายแดนหลายที่นะฮะสำคัญอยู่ครับ
คุณลองมองภาพเด็ก 7-8 ขวบ ใส่กางเกงขาสั้นใส่คอซอง
อืม
วิ่งแตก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  เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเด็กกัมพูชาหรือมันเด็กไทยเด็ก จะเป็น <laughs> เด็กตราดหรือเด็กฝั่งนู้น
อ่าใช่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 
ใช่หรือเปล่าครับ
ครับ
ดูหน้ามันยังดูไม่ออกเลย แล้วอยู่ดีๆก็ถูกพัดพรากไม่ให้เรียนหนังสือ
อืม อืม
แล้วถ้าต้องไปเรียนที่กัมพูชา เราก็จะรู้ว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่ของเด็ก เราก็จะใจหายว่าโอ้โอกาสของลูกในการที่จะพัฒนาต่อไปเป็นอย่างไร พอเห็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลกัมพูชาใจดำรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยคิดแต่อะไรก็ไม่รู้ ผมคิดว่าเราต้องประณาม
ครับ
ว่าการที่ไม่ให้เด็กมาเรียนในประเทศไทย เราต้องประณามรัฐบาลกัมพูชา แต่เราไม่ใช่เราจะต้องแสดงออกว่าดีแล้ว กูได้ไม่ต้องให้การศึกษาพวกมึงไอเด็กๆพวกนี้
อืม
ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ย
คือมีคนไปมองว่ามันเป็นเพราะพอดีเรามีพรบการศึกษาที่แล้วก็เราไปรับเรื่องอนุสัญญาสิทธิเด็กใช่ไหมฮะก็คือทำให้เราเนี่ยยินดีที่จะรับภาระในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงมปลายเพราะฉะนั้นก็เลยอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลว่าทำไมมีเด็กต่างประเทศเนี่ยในแถบชายแดนทั้งสองฝั่งสามฝั่งเนี่ยที่เขาข้ามมาเรียนเราเนี่ยก็เพราะเหตุนี้อีกส่วนหนึ่ง
ทีนี้ถ้ามาดูความจริงเพิ่มเติมมากขึ้น
ครับ
นอกจากว่าการศึกษาของเราดีกว่ามากแล้วเนี่ยมันเป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์
ครับ
ในการที่จะพัฒนาศักยภาพของมนุษย์เพิ่มมากขึ้น และเด็กเนี่ยมันไม่รู้หรอกเรื่องสัญชาติ
อืม
<laughs> มันไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งอันนั้นเนี่ยแต่ว่ารัฐบาลเขมรมันใจดำอันนี้ต้องด่ามันหรือต้องประณาม
ครับ
แต่กลับมาดูของเรา ประเทศไทยในขณะนี้เด็กเกิดน้อยลง
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยเกิดไม่ถึง 500,000 จากเดิมเนี่ย
ครับ
1,200,000 คนในปี 2513 ลดลงมาเรื่อยๆปัจจุบันนี้เกิด 400,000 กว่าๆตายเนี่ย 600,000 ตายมากกว่าเกิด
ครับ
ประชากรของไทยลดลงเด็กเกิดใหม่น้อยลงไปเรื่อยๆโรงเรียนทั้งหลายเด็กเรียนน้อยลง
อืม ครับ
มหาวิทยาลัยเมื่อก่อนนี้คุณก็เห็นว่าแย่งกันแทบตาย
มีทุกจังหวัด <laughs> เปิดแล้วเปิดอีกครับ
สมั ยผมเรียนเนี่ยแข่งขันโอ้ยตกไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยร้องห่มร้องไห้แต่เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยเหลือที่นั่งว่างเต็มไปหมด ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรของรัฐและเอกชนเพราะว่าคนเรียนน้อยลง
อืม
ยิ่งไปถึงระดับประถมมัธยม ที่นั่งยิ่งน้อยยิ่งเหลือมากมายมากขึ้นเพราะว่าเด็กเกิดใหม่มันน้อยลงเรื่อยๆไอ้เด็กเล็กๆเนี่ยยิ่งเกิดใหม่น้อยลง
ครับ
โรงเรียนไทยถึงกับยุบ2โรงเรียน3โรงเรียนให้ไปเรียนที่เดียวกัน
ครับ
ผมยังล้ออยู่ตลอดเวลาว่าเรายุบโรงเรียนเพื่อที่จะเอาครูไปอยู่ด้วยกันเอานักเรียนไปอยู่ด้วยกัน แต่เราก็เลยมีผู้อำนวยการ2คน3คนโรงเรียนหนึ่งเพราะว่าเราไปยุบ
<laughs> มันยุบตำแหน่งไม่ได้อาจารย์
ตำแหน่งไม่ได้มันก็ต้องตลก ถ้าอย่างนั้นอยู่ซะที่เก่า และจริงๆแล้วโรงเรียนเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนทุกวัย
อืม
ทั้งคน ผู้สูงอายุคนวัยทำงานจะต้องมาฝึกทักษะเพิ่มพูนชีวิตโรงเรียนก็จะเป็นที่เรียนของคน3วัยทั้งวัยเด็กวัยกลาง คราวนี้ พอมาพูดถึงตรงนี้ คุณก็จะเริ่มเห็นความจริงว่าจริงๆแล้วโรงเรียนของเราเนี่ย ทรัพยากรเนี่ย มันใช้ไม่คุ้มขณะนี้
ครับ
เด็กมันน้อย เพราะฉะนั้น ถ้าจะมีเด็กกัมพูชามาเรียน กรณีนี้ คิดได้ง่ายกว่ากรณีโรงพยาบาล เพราะโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีทรัพยากรพอสมควร
อืม ครับ
และเด็กมันก็มาเรียนอยู่แล้วเกือบครึ่งหนึ่งของโรงเรียนตามชายแดนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
และครูกับเด็กก็ผูกพันกัน แต่ว่าเรื่องนี้เราพูดยาก แม้เราอยากจะรับ แต่ก็กัมพูชามันไม่ให้มา
อืม
อันนี้โทษเราไม่ได้เลย
ครับ
แต่เราควรจะแสดงเจตนาตรงนี้ ถ้าผมเป็นผู้บริหารประเทศหรือเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ หรือเป็นโฆษกรัฐบาล หรือเป็นโฆษกหน่วยเฉพาะกิจเรื่องนี้ ควรจะต้องแสดงน้ำใจออกไปเลยว่า เราเนี่ยไม่ได้กีดกันเด็กนะ เราเห็นว่าเด็กคือทรัพยากรของโลก ไม่ว่าจะสัญชาติไหน ก็สำคัญทั้งสิ้น และเขาเรียนอยู่แล้ว และเราก็มีทรัพยากรที่จะช่วยเหลือเพื่อนบ้านได้ ประชาชนไม่รู้อีโหนอีเหน่ เรายินดีต้อนรับ แต่กัมพูชาเนี่ยมันใจดำ
อืม
มันไม่เห็นกับเด็กของเขาเอง ไม่คิดถึงอนาคตไกล คิดแต่อารมณ์ความรู้สึกจะเอาชนะ แล้วก็ศักดิ์ศรีบ้าๆบอๆ ผมว่าว่าไปซะให้มันชัดไปเลย และก็ชี้ให้เห็นด้วยว่ากัมพูชาเนี่ยย้อนแย้งตัวเอง ทีทหาร ดันจะส่งเข้ามาในประเทศไทย แต่ที่เด็กมึงเสือกไม่ให้เข้ามาเรียนในประเทศไทยเสือกเอากลับบ้าน มันย้อนแย้ง เหตุผลของตัวเองหรือเปล่า
เขากลัวว่าอาจารย์อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเด็กมาหล่อหลอมด้วยภาษาด้วยวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นว่า ถูกกลืนอ่ะถูกความเป็นไทยกลืนอ่ะ อย่ามาไทยใส่ฉันนะไอ้นี่ <laughs> คุณเซนก็พูดกันเออแต่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นทำให้ประชากรเขาเนี่ย ไม่รักประเทศหรือเปล่าอันนี้เขาก็อาจจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์ครับ
คุณพูดเนี่ยถ้าเขาคิดถึงขนาดนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะคิดลึกซึ้งมาก และเขาจะชาตินิยมจ๋าๆเลย ไม่คิดว่ามนุษย์โลกมันจะต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะเพราะคุณเนี่ยก็เดาว่าเขาคิด
ครับใช่ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่า ผมคิดว่าคิดด้วยความเห็นแก่ตัวคิดแบบ ชาตินิยม คลั่งชาติจ๋าๆเลยอย่างนั้นไม่คิดถึงเด็กตัวเล็กๆว่ามันจะได้พัฒนา เพราะว่าถ้าการศึกษาของเขาดี เด็กคงไม่ต้องมา
อืม
และถ้าการศึกษาเขาสมบูรณ์และเขาสามารถจะรับได้ทำได้อย่างสมบูรณ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง